สารพิษที่สำคัญควันดำๆมันนะคะมีผลหรือมีอันตรายกับร่างกายเรายังไงแมสที่ใช้ในปัจจุบันป้องกันฝุ่นและป้องกันเชื้อโรคมากกว่า สารพิษที่ได้จากการไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะตัวที่สำคัญก็คือตัวสไตรีนโมโนเมอร์โดยปกติแล้วสารตัวนี้มันเป็นสารเคมีที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อทางด้านอุตสาหกรรม หากสารสไตรีนตัวนี้ได้รับการเผาไหม้ร่วมด้วยนะคะก็จะเกิดเป็น สารพิษที่สำคัญนะคะที่เราเห็นเป็นควันดำๆมันนะคะก็จะเป็นตัวหลักก็คือจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์หรืออาจจะมีตัวไซยาไนด์ปนเปื้อนมาด้วยค่ะมีผลหรือมีอันตรายกับร่างกายเรายังไงนะคะเบื้องต้นก็แบ่งง่ายๆคืออย่างแรกถ้าสัมผัสในระยะเฉียบพลันแต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆอาจจะมีผลกระทบกับทางด้านตาอาจจะระคายเคืองตานะคะหรือทางเดินหายใจก็จะมาในเรื่องของหายใจเหนื่อยหอบไอถ้าสัมผัสทางผิวหนังก็จะเกิดการระคายเคืองทางผิวหนังหรือหากมีการปนเปื้อนจากการรับประทานอาหารนะคะก็จะไม่คลื่นไส้อาเจียนแต่กรณีที่สัมผัสระยะสั้นแต่เป็นเวลานานนะคะที่อาจจะมีผลกระทบก็คือทางด้านระบบทางประสาทนะคะก็อาจจะทำให้มีเรื่องของปวดศีรษะเหนื่อยล้าอ่อนเดินเซอ่อนเพลียถ้าสัมผัสเป็นปริมาณมากๆโอกาสเกิดภาวะชักหรือเสียชีวิต ที่มีรายงานในประเทศอังกฤษก็มีด้วยเช่นกัน ภาวะที่เป็นพิษที่เป็นระยะยาวก็อาจจะมีความเสี่ยงของการเกิดเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งตับอ่อนนะคะแล้วก็อาจจะมีมะเร็งหลอดอาหารเท่าที่ต้องตรวจติดตามนะคะก็อย่างประมาณ 5-6 ปีก็ต้องตรวจติดตามไปเรื่อยๆถ้าหากคนที่มีประวัติความเสี่ยงและการสัมผัสสูงอะค่ะก็ต้องติดตาม ถ้าฝนตกเนี่ยจะทำให้เกิดการชะล้างสารเคมีลงไปสู่ดินซึ่งถ้าลงไปดินปุ๊บโอกาสที่มันจะเกิดการ ซึมแทรกซึมเข้าไปตรงบริเวณน้ำซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลกระทบระยะยาวต่อมาทำให้เกิดการปนเปื้อนจากการกินการดื่มอย่างเงี้ยค่ะตรงบริเวณนั้นก็คือเป็นฝนกรดเพราะว่าเนื่องจากตัวสไตรีนโมโนเมอร์ก็เป็นกรดชนิดหนึ่งก็คือถ้าหากสัมผัสก็รีบกลับไปอาบน้ำแต่ถ้าหากมีประวัติเป็นเรื่องของภูมิแพ้ง่ายอะไรอยู่แล้วโอกาสเกิดผื่นแพ้อะไรตามผิวหนังก็จะเจอได้มากขึ้นค่ะ แมสที่ใช้ในปัจจุบันโดยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ในเรื่องของการป้องกันฝุ่นและป้องกันเชื้อโรคมากกว่านะคะแต่แมสที่จะมีประสิทธิผลในการ ป้องกันการหายใจเรื่องของสารพิษเข้าไปเนี่ยควรจะเป็นแมสที่มีไส้กรองหรืออย่างน้อยถ้าไม่มีอย่างที่เป็นไส้กรองที่ว่าก็ขอให้มีเป็น N95 ค่ะ ง่ายๆคือดูจากอาการนะคะ ถ้ามีความเสี่ยงอยู่ในแหล่งที่โอกาสจะสัมผัสสารนะคะ แล้วก็ร่วมกับมีอาการนะ ถ้ามีอาการระคายเคืองตา แสบคอนะคะ หายใจลำบาก ไอ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยตัวเองแล้ว อย่างเช่นถ้าระคายเคืองตาล้างตาอย่างน้อยสัก 15 นาที แสบคอแล้วดื่มน้ำเยอะ แล้วมันยังไม่ดีขึ้น หรือมีอาการเรื่องของผื่นแพ้ที่รักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองแล้วไม่ทุเลาก็แนะนำว่าควรจะต้องพบแพทย์นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับความเสี่ยงต่อการสัมผัสนะคะ ก็อย่างเช่นถ้ากลุ่มบุคคลที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเป็นพวกนักดับเพลิงนักข่าว แนะนำว่าอาจจะต้องพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายนะคะ ส่วนกรณีกลุ่มคนกลุ่มประชาชนปกติที่อยู่ในละแวกนั้น หากไม่พบภาวะอาการที่มันผิดปกติรุนแรงอะไรก็จริงๆก็แนะนำอาจจะลองสังเกตอาการดูก่อนก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าเป็นอาหารนะคะที่มีเก็บค้างไว้ว่าอันนี้ น่าจะต้องทิ้งนะคะ <laughs> นะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันอาจจะมีการปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า ส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านก็แนะนำว่าควรจะต้องทำความสะอาดค่ะ การทำความสะอาดก็อาจจะต้อง คนที่ทำก็จะต้องใส่เครื่องมือใส่อุปกรณ์อะไรป้องกันตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ ให้ดีที่สุดก็คือ ไม่ควรออกไปข้างนอกนะคะ ควรหลบอยู่ในบ้านนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบกลางแจ้งค่ะ มีความจำเป็นต้องออกไปข้างนอกก็คือแนะนำต้องใส่หน้ากากที่มีไส้กรอง มีอาการอะไรที่รู้สึกผิดปกตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น รู้สึกไอหายใจเหนื่อยหอบนะคะ ก็ต้อง รีบกลับบ้านนะคะ ปิดประตูปิดหน้าต่าง แล้วก็อาจจะเปิดเครื่องปรับอากาศได้ในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูง อย่างเช่นมีโรคทางปอด โรคทางหัวใจเด็กเล็กนะคะ ถ้ามีอาการอะไรผิดปกติก็รีบพบแพทย์ค่ะ